พิพิธภัณฑ์อาจารย์ฝั้นอาจาโรนะคะอำเภอพรรณานิคม สวยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้ น้องนาสาวญ้อสกลพาพี่น้อง มาเที่ยวทางอำเภอพรรณานิคมนะคะ มาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ พระอาจารย์ฝั้น หนองน้ำนะคะ แต่ก่อนมานี่ปลาหลายพี่น้อง อันนี้บรรยากาศก็ เงียบๆลมพัดเย็นสบาย เพราะว่า เป็นวันหยุดนะคะวันนี้ ให้ชมบรรยากาศนะคะ สวยงามมาก พาเดินเข้าไปข้างในนะคะ พิพิธภัณฑ์อยู่โน่นค่ะ เราชวนชมสวยมาก บริเวณวัด ก็จะเป็นต้นไม้ร่มรื่นมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนไป กราบพระขอพรกันค่ะ มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนค่ะ เป็นบันไดนะคะ จะ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะบางคนคิดว่าจะร้อน จริงไม่ค่อยร้อนค่ะ พิพิธภัณฑ์ตรงนี้นะคะ เจอแล้วค่ะ เรามากราบนมัสการ พระอาจารย์ฝั้นนะคะ ข้างๆก็จะเป็น เครื่องใช้ ขณะอาพาธนะคะ เป็นของพระอาจารย์ อยู่ในตู้กระจกนะคะ จะเป็นเงาๆหน่อย ให้ชมบริเวณโดยรอบ แบบนี้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มาตอนสายหน่อย บนก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ เป็นลานกว้างๆแบบนี้ เดี๋ยวพาเราไปชมข้างล่างนะคะว่าเป็นยังไง ตามมาเลยค่ะ ชมข้างล่างกันนะคะสวัสดีค่ะ เป็นสระบัว โอ้ เราเจอแล้วนะคะ เราเจอน้องเต่าค่ะ ตรงนี้นะคะ น้องเต่าแอบอยู่น่ารักมากๆเลย ที่เรามองข้างบนมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลานหินให้เรานั่ง พักผ่อนหย่อนใจได้ บรรยากาศโดยรอบๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อ ทำเป็นซุ้มๆนะคะ มองไปข้างบนก็จะเจอ ยอดนี้ ตรงที่ พระอาจารย์อยู่นะคะ พื้นที่กว้างนะคะ บรรยากาศร่มรื่น อันนี้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เก็บภาพบรรยากาศบางส่วนมาให้ชมกัน มีในแบบเราด้วย ในแบบรูปหล่อ มองภาพตรงนี้สวยงามมากนะคะ บันไดมา ทางที่เราขึ้นมานะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ บันไดลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ขายของนะคะ โอ
พนะจ้ะ ผ้าไว้ซะก่อนเฮาก็บ่ค่อยเห็น
้ เจ้าเห็นหุ่งอยู่วะนี่
เห็นพ่อมัวๆจ้ะ
โอ้ เจ้าคือมีความสามารถผ้าได้
อันนี้น่ะมืดสนิทแล้ว เห็นข้างนี้
เลอ โอ
เบาหวาน
้ เจ้าผ้าไหนเจ้าไม่ได้เห็น เจ้าใช้ความสามารถอะไร
จ้า ผ้าไป